วิดีโอนี้ผมอัดมาไว้ฟังเองครับ คือจะจะเข้าใจจะได้ประโยชน์เนี่ย ต้องทำการบ้านมาก่อนอถามว่าจริงๆคืออะไรก็คือผมหวังพึ่งพา การที่คนเราไปลับสมองมาตามลำดับ จากการนึกจดแล้วไปลองทำนะครับ แต่ ผมผมความจำน้อยก็เลยมาอัดเครื่องมือที่คิดว่าดีมากๆในการทำงานเนี่ย มาไว้ฟังเองจริงๆนะครับ คือคือไม่อยากให้มาฟังเพราะว่าหนึ่งอาจจะไม่เข้าใจ สองมันเหมือนกับมาฟังสิ่งที่มันเป็นคำตอบของผมไปแล้ว แล้วยังไม่ได้คิดเองเนี่ย มันไม่ดีหรอกนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมเริ่มเลยเนาะ แปลว่ายังหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อน แค่นั้นเองนะครับอ่ะ หลังจากที่ฉลาดเล่น มันก็คือการฉลาดเล่น ฉลาดเล่นกับสิ่งที่ที่เราเจออยู่ ฉลาดเล่นกับ ปัญหา ฉลาดเล่นกับการที่เรา จะทำอะไรสักอย่างดีๆเพื่อชีวิตเราเองอ่ะ จบนะครับ จากนั้นเนี่ย ขั้นตอนในการทำงานของผมเนี่ย จะมีอยู่ห้าขั้น ขั้นที่หนึ่ง จะทำอะไรล่ะ ระบุให้ชัดเจนไปเลย ขั้นที่สองทำไปทำไม ขั้นที่สามจินตนาการมัน ซึ่งจินตนาการเนี่ยจะรวบทั้งห้าขั้นมาเลยนะครับ จากนั้นขั้นที่สี่ คือการวางแผนขั้นต้นหรือกำหนดว่าจะทำอะไรขั้นต้น จากนั้นอ่ะไปเริ่มทำ ก้าวไปตามลำดับ ดำเนินการแล้วก้าวไปตามลำดับ ซึ่งจินตนาการก็ยังมาเล่นกับขั้นนี้อยู่นะ จินตนาการเนี่ยเล่นกับขั้นนี้ก่อนการทำด้วยนะครับ จินตนาการเนี่ยมันเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ จินตนาการคืออะไรนึก บางทีถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ก็นึกแล้วจดออกมานะครับดำเนินการตรวจสอบพัฒนานี่คือขั้นที่ห้า ชีวิตคืออะไร ก็คือสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยทรัพยากรปัจจัยต่างๆเนี่ย เราจะหยิบมาเราจะบริหารจัดการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายยังไง ซึ่งเป้าหมายนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นของดีของพิเศษที่เราต้องการก็ได้ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำเป็นงาน เป็นปัญหาที่เราต้องแก้ก็ได้ แต่จุดสตาร์ทของมันนะครับ มันจะมีอยู่ สองจุด ก็คือเริ่มต้น และไปต่อ การเริ่มต้นเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยเริ่มต้นทุกวินาทีของชีวิต ถือว่า ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังนะครับ ก็ก็คือผมจะพูดไว้ฟังเองนั่นแหละ เริ่มต้นทุกวินาทีของชีวิตด้วยแบบใจเย็นๆ ใจที่มั่นมั่นคงแล้วก็พร้อม ก็คือพลังดี กรรมดี พลังดี เป้าดี อาการทางจิตดี กับกิจกรรมการงานที่ดี ทำงานและใช้ชีวิตด้วยความสุขและพลังดี รักรู้สึกดี ทำดี ใส่ใจเข้าใจรายละเอียดนะครับ นี่นี่คือสิ่งที่ทำจริงๆ ก็ฝากไว้นะครับว่า ตัวผมเองเนี่ยมาฟังเอง เริ่มต้น เริ่มต้นได้ดี ก่อนที่จะมาเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นคนใจเย็น มีใจดี สะสมพลังดีอย่างต่อเนื่อง มีอะไรดีๆก็ทำ อย่างเช่นสถานการณ์ตรงหน้านี้เนี่ย ตอนเนี้ย ทำยังไงถึงจะดี ทำยังไงถึงจะดีที่สุด ตอนนี้เราจะทำอะไรกันดี เราจะทำอะไรกันถึงจะดีที่สุด นี่แหละนะครับ เราเล่นกันง่ายๆอย่างนี้นะครับ ไอ้ตัวตนพลังดีมันก็จะก่อขึ้นมา พอก่อขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เวลาเราทำเนี่ย แน่นอนมันเจอปัญหาเจออุปสรรค แต่เราก็รักษา ระดับ พลังดีเอาไว้ เล่นแค่นี้ เล่นได้กับทุกอย่าง ถามว่าทุกอย่างคืออะไร ก็ได้กล่าวไว้หมดแล้ว ในวิดีโอหมายเลขต่างๆ วิดีโอนี้เป็นการ เอามาเปิดฟังเองจริง ว่าดามทำแบบนี้แหละนะครับ ทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่ข้อสาม จินตนาการนะครับ แปลว่าแผนหรือเครื่องมือในการทำงานเนี่ย สิ่งที่ทำจริงๆเนี่ย มันปรับเปลี่ยนพัฒนาได้ตลอดตามสภาพความเป็นจริง ที่เกิดขึ้น เพราะจินตนาการแม้แต่ในขั้นตอนของการดำเนินการ ไอ้จินตนาการก็จะดึงทั้งหมดเนี่ยมาร่วมด้วย แปลงสิ่งต่างๆ ทั้งปวงที่ดีและไม่ดีเป็นพลัง ในการขับเคลื่อนการดำเนินการนั้น ไปตามลำดับ มันคือฉลาดเล่นนะครับ คือตามชื่อวิดีโอเลยนะครับ พอเราเปิดใจให้กับการฉลาดเล่นเนี่ย จาก จากวิดีโอต่างๆก่อนหน้า มันก็เจอสิ่งที่ฉลาดเล่นจริงๆ ก็เหมือนกับคนเปิดใจอ่ะ ถ้าเปิดใจว่า เอ้ย มันไม่ได้หรอก มันไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่อง มันทำไม่ได้ มันก็จะทำไม่ได้ แต่ถ้าเปิดใจว่า เออ ฉลาดเล่น เราไปถึงจุดที่ฉลาดเล่น อย่างผมในตอนนี้ไปถึงจุดที่ฉลาดเล่นก็คืออะไร แน่นอนเราหิวข้าว แน่นอนเรามีนิสัยไม่ดี แต่เราปรับมาที่ใจเย็นๆ แล้วการมีพลังดี ก็ตอนนี้ทำอะไรมันถึงจะ ก่อเกิดพลังดี เพราะเราจะนำพลังดีไปเป็นจุดเริ่มต้น ของการรู้ว่าจะทำอะไร จะทำไปทำไม จินตนาการว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จากนั้นน่ะ ดึงทั้งหมด ดึงการทำการบ้านมั่วๆทั้งหมดเนี่ย มาทำเป็นแผน ซึ่งมันต้องชัดเจนว่าเราจะทำจริงๆ ถูกไหมครับ แต่มันก็ยังไม่คงตัวนะ แต่รู้แหละว่าจะทำจริงๆ จากนั้นไปทำ ทำเสร็จปุ๊บ มันอาจจะต้องย้อนกลับมาปรับแผน มันต้องกลับมาย้อนพัฒนาพลังจินตนาการใหม่ มันอาจจะมาตอบถึงข้อสองด้วยซ้ำไป หรือมันอาจจะไปตอบข้อหนึ่งก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนโจทย์ ว่าจะทำอะไรด้วยซ้ำไป ดำเนินการ ตรวจสอบ ประเมิน ปรับปรุงพัฒนา สานต่อนะครับ นี่คือสิ่งที่ ทำอยู่ตลอด หลังจากนี้นะครับ ไม่ ไม่ทำอยู่ตลอดก็คือจังหวะ จังหวะที่จะเอาจริงอะนะครับ ก็มาทำ ผมก็เป็นคนใช้ชีวิตสบายๆนะครับ แต่จังหวะที่ ที่จะเอาเนี่ยรู้ละ จะทำอะไรล่ะ ทำไปทำไม อืม มันเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะ จะทำเนี่ย อ่ะ นับหนึ่งนี่ ขั้นตอนแผน หนึ่ง สอง สาม มีอะไรบ้าง จากนั้นเนี่ยก็ไปทำมัน ทำมันเสร็จปุ๊บ พลังจากจินตนาการ สิ่งที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อไป รักษาพลังดีเป้าดีต่อไปเรื่อย อ่ามันต้องปรับเปลี่ยนนะ ก็ปรับเปลี่ยน แค่นั้นเองเอายอมละยอมละไม่สู้ละอ่าว่ากันไปนะครับ ตามนั้นนะครับเฮ้ย เฮ้ยอันนี้มันน่าจะดีกว่านะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันก็ไล่ไปเรื่อย มันคือการเล่นกับชีวิตจริง ส่วน ความรู้ความเข้าใจต่างๆนะครับ สำหรับท่านที่ฟังวิดีโอนี้ก็ต้องย้อนกลับไป วิดีโอหมายเลขต่างๆก่อนหน้า แต่แต่หลังจากนี้ผมรู้แล้วว่าจะเล่นกับชีวิตยังไง คือ เหลวไหล ไม่รู้ไม่รู้เรื่องรู้ราวออกมาทั้งชีวิตนะครับ แต่ตอนนี้ รู้แล้ว